เมล็ดข้าวน้อยมีความฝันยิ่งใหญ่ มันอยากจะกลายเป็นเมล็ดข้าวสุกเพื่อจะได้ถูกนายของมันกินเข้าไป แต่เพราะมันเล็กและผอมเกินไป ทุกครั้งที่นายมาตักข้าวมันไม่เคยวิ่งแซงเพื่อนๆได้ทัน ทำได้เพียงมองดูเพื่อนๆหล่นลงถ้วยไป แล้วกลายเป็นข้าวสุกหอมฟุ้ง ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ยอมแพ้ กลับฝึกฝนร่างกายทุกวันเพื่อให้เข้าใกล้ความฝันมากขึ้น มันแทบไม่เคยหยุดพักเลย แต่ด้วยความเผลอเพียงนิดเดียว มันพลัดตกจากลู่วิ่ง พยายามปีนผาจำลอง แต่ก้าวได้เพียงไม่กี่ก้าวก็ถลายตกลงมาอีก หลังจากนั้นมันลองยกน้ำหนักอย่างลำบาก แต่เพื่อนๆสามารถยกบาร์เบลได้อย่างง่ายดายด้วยมือเดียว แต่มันแทบจะยกขึ้นไม่ไหว เมล็ดข้าวน้อยเริ่มคิดอยากจะยอมแพ้ แต่เมื่อเห็นว่าโถข้าวสารรอยหรอลงทุกวัน มันจึงตัดสินใจลองอีกเป็นครั้งสุดท้าย มันจึงฝึกหนักยิ่งกว่าเดิม ทั้งกระโดดเชือกทั้งวิ่งทุกวัน ไม่กี่วันต่อมา หลังจากพยายามไม่หยุดเมล็ดข้าวน้อยก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาได้จริงๆ วันหนึ่งเมื่อนายมันเปิดโถข้าวเมล็ดข้าวน้อยพุ่งตัวไปอย่างรวดเร็วปานสายฟ้า มันเบียดฝูงเพื่อนๆจนแทรกขึ้นมาด้านหน้าได้สำเร็จ จังหวะที่กำลังจะตกหล่นตามไม่ทัน เมล็ดข้าวน้อยก็กระโดดขึ้นไปเกาะขอบถ้วยด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี เมล็ดข้าวสารที่อยู่ในถ้วยเห็นดังนั้น ต่างก็ส่งเสียงเชียร์ให้มันอย่างดังลั่น ท้ายที่สุดเมล็ดข้าวน้อยก็ใช้พลังทั้งหมดปีนขึ้นไปในถ้วยได้สำเร็จ